หันหน้ามาทางนี้ดอมหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้
โอเคโอเค
หันทางเดียวกับกู โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะฮะตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Dead Side กันอีกแล้วหลังจาก part ที่แล้วที่เราตายกันในอุโมงค์นั้นนะแล้วทีนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มของไปอะไรมาแล้วก็ตอนนี้ก็แบบ เป็นผู้เล่นเลเวล100กันแล้วนะดูของนี่แน่นมากดูปืนฮะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
นี่ฮะ ผมอ่ะได้ไปฟาร์มแทนเจ้าดอมมาด้วยนะแต่ว่าของมันน่าจะได้ไม่พอแต่ว่าตอนเนี้ยผมกำลังจะกลับไปที่อุโมงค์เดิมและในระหว่างที่กำลังรอเพื่อนอีก2คนมาแต่ว่าผมจะไปบุกตรงนี้ก่อนด้วยความใจร้อนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ไปอยู่หน้าอุโมงค์กันเลยดีกว่าฮะ
ครับผม ตรงนี้สินะ
เห็นใช่ไหม ใช่แล้วเว้ย มึงมองดูข้างล่างดีๆนะ
ไม่มี
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้อุโมงค์อะไรวะเรายืนอยู่บนอุโมงค์
เฮ้ย ไปอยู่บนอุโมงค์
สยองเป็นบ้าเลย มีเฮลิคอปเตอร์จอดอยู่ด้วย มองดูตามทางดีๆนะมันจะมีพวกแบบว่า AI เดินลาดตระเวน
เออมึงจะไปไหน
ตามกูมาทางนี้ กูอยากสำรวจก่อน อยากสำรวจอะไรให้แน่ใจก่อน
โอ้ โอ้
โอ้ยเฮ้ย กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วนะ
ไอ้สัส
กูไม่อยู่แล้วเว้ยกู ไอ้เหี้ยมันลั่นมันเปิดกูก่อนเลยเมื่อกี้
ตามนะเว้ยบอทมันตามนะเว้ย ตามเจ้าคิดเจ้าแค้นนะ
ยิง ตายหนึ่ง
มึงจะสู้จริงเหรอ
ใช่ มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะกูจำได้
มันเน่าแล้ว
รับเก็บของเลยไปค้นของมันดิกูคุ้มกันเอง
เดี๋ยวกูไปฉีกเสื้อข่มขืนมันก่อน
เฮ้ยเอาเพื่อนมันเดินไม่รู้เรื่องดอม
ไอ้กรอบมันดีไหมวะ
นี่ไง
ไอ้กรอบมันใส่ของได้แปดอ่ะ
เออดี
แถวนี้ปืนดีว่ะ
นั่นดอม
ตายแล้วใช่ไหม
ใช่ตายละเฮ้ย ถอย ดอมถอย เฮ้ยยังมีอีกดอม ตาย โอ้โห
อ๋อไอ้เหี้ย
คือทุกคนคือแถวเนี้ยแม่งอันตรายมากเลยนะเว้ย
โดน405ไม่ได้นะครับ
ใช่
มีสโคปและซาดเลดดอท โอ้เลดดอท
ระวังนะ ตรงนี้ต้องระวังนะดอม
ทั้งเข้าเงี้ยดิเนี่ย
ใช่ทางเข้าใหญ่ โหตื่นเต้นว่ะไอ้เหี้ย เคลียร์ต้องไปแบบทหารไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย
จบละ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว มันมาแล้วดอม
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โอ้โหยิงหัวกู
ตาย
สวย
เงียบบันไดทางขึ้น
เออ ระวังมึงระวังห้องนะในห้องพวกเนี้ยมันจะมีโจรอยู่นะ
มึงไปอีกที่หนึ่ง
เออไปทางนู้นดีกว่าปะ
ฉันถือได้นะ
ระวังนะเช็คห้องดีๆ
กลัวโดนยิงกันเองมากเลย
เออมันเป็นชั้นลงไปข้างล่างว่ะดอม
ยิง เปิดได้ไหม
ระวังนะ
ระวังนะ ไม่มีเคลียร์
เช็คทุกห้องเช็คทุกห้อง แม่งเอ้ยเสียวชิบหายเลยคือ ถ้ามาคนเดียวผมว่าหลอนแน่ๆทุกคน
เงียบๆปังวังไอ้เหี้ย
เออแล้วเสียงในเกมนะคือเสียงเกมเนี้ยมันทำมาดีมากคือมันแบบโอ้โห
ไม่มีอ่ะว่าแม่งโดนแล้วแหละค่ายนี้
มึงดูทุกห้องดีๆนะ
ไม่มีเคลียร์
เคลียร์เฮียโคตรทหารอ่ะ โอ้ยโอ้ย
ถอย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 โอ๊ย
ถอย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 อุ้ยอุ้ยเชี่ยเย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราปั๊มยาก่อน
สวย
สวย
โห
สับกองยัดหน้า
ว่าข้างล่างนี้จะมีอีกไหมวะ
อย่าเพิ่งไอ้เหี้ยรอกูด้วย
เออกูย่องย่องมาอยู่
พันยากันพันยา เนี่ยมันเปิดก่อนเลยว่ะ
เออ
ด้วยความที่แม่งเป็นบอทไงไม่มีเสียงเท้า
อุ้ยอุ้ย
ตายมันตายแล้ว
สวยว่ะ มีตัวเดียวเหรอ
ด้วยความที่แม่งเป็นบอทเลยทำให้แม่งหลอนไอ้สัส
เออ เฮ้ย ตาย
พูดให้เธอไม่ใช่ชม
ดอมกระสุน AK มึง เฮ้ยดอมเยอะเยอะ มึงยิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เออสุดในเคมี
ตาย เอาว่ะ เฮ้ยดอมมีกระเป๋ามีกระเป๋ามาเอา โอ้โหย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยอุ้ยอุ้ย reload reload เออสวยสวย
กูคว้างระเบิดกูคว้างระเบิด
เคลี้ยงไป ระวังนะ เออ เอออุ้ย เออ เออ เออหูย เฮียอะไรวะเนี่ยหูยอย่างเยอะเนาะโอ้ย
มาไหมเหรอ
ลูกซองบอกเลยนะถ้าไม่มีลูกซองนะโอ้โหกูบอกเลยเละเป็นขี้อ่ะ
ครับ
โอ้โหดูศพดิดอม
เพิ่มเลือดกัน
ศพนี่มันอะไรกันดอม
แมงวันขี้ขั้นต่อมอ่ะว่า
เออ ดอมระวังนะ
น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งโคตรอร่อยเลยน้ำผึ้ง
ในห้องพวกนี้มันมีนะ
น้ำผึ้ง ไปกินมีน้ำผึ้งเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอเคเข้ามาแล้วเออโอเคกูตายแล้วไป
เฮ้ยโอ้โห
ตายโอ้โหเหี้ยเลือดเหลือหนึ่งแม่
จริงเหรอปิดประตูเลยปิดประตูเลยปิดประตูเลยดอม กูว่าถ้าออกไปข้างนอกตอนนี้ดอม มืดมากเลยเนี่ย
แม่ง เขาเหี้ย
<laughs>
กูเป็นงี้กว่า <laughs> ลองสิ
เอ้ยเฮ้ย เจออะไร
เครื่อง
ไปเออ
กูโจเต็น106
ตาย
ตายยิงอะไรตาย
ยิงคนหนึ่ง
เฮ้ยดอมดอมห้องนี้มีระวัง
ตาย
สวย เคลียร์
ระวัง
เยี่ยม
นัดเดียวเลยเมื่อกี้ไอตัวแรกอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ๋อ
โอเค ถ้าไปไก่
ฉีกเสื้อไอ้สัส
มึงเลิกให้ไก่มึงทำให้ไก่บ้านมึงเงียบเงียบได้ไหมนอน
<laughs> ไปฆ่ามัน
ไปฆ่ามึงไปต้มมันเดี๋ยวนี้
ไก่ข้างบ้านไก่ข้างบ้าน
ประตูนี้ปิดได้ไหมเปิดได้ไหมวะ
ในห้องพวกนี้ระวังนะประมาทไม่ได้นะ
ดู
ไก่ข้างบ้านไก่ข้างบ้าน
เดี๋ยวฟังเข้าไปฟัง
น้ำผึ้ง
เปิดไปเลย
เฮ้ยตายตายเลย
มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ตายเลยสวย
อืม
หู
กูจำได้
แต่กูเดินไปตรงจุดเอาทำไมเซิร์ฟนี่ไม่แหลกวะ
ก็มันเป็นเซิร์ฟเอเชียไอ้โง่
อ๋อ โอ ตอนนี้มีมาโฆษณาขายของเสียงดังแต่เครื่องกูก็แหลกเหมือนเดิมอะ
<laughs> เฮ้ยดอมห้องนี้เพียบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพันยาก่อน
ตาย
เอาให้หมดเอาให้หมด
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
โอ้โห reload กระสุนให้พร้อม โอ้คือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกู
ทุกคนดูดิคือพวกผมอะแค่ไม่ต้องรอกองกำลังอะไอ้ปลาแค่สองคนอะ
เดี๋ยวโก้ไง
เออเอองั้น ตอนนั้นกูออกนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูพาไปเก็บ airdrop กับบุกตรงจุดฮอตก ตรงนี้ไม่มีอะไร ใครมาบีบแต่วะไอสัตว์